นั่นแม่
โอเควันนี้ เอ้ยวันนี้วันอะไรวะ
วันนี้วัน
วัน
วันนี้
พฤหัส
นี้วันพฤหัส
พฤหัสวันนี้พฤหัสวันนี้วันที่สามสิบ
ครับ
ใช่
พรุ่งนี้สามเอ็ด
มีคนเขาบอกว่าก่อนไปขอเลขสักหน่อยได้ไหม
แล้วแต่แล้วแต่
วันนี้เอิร์ธเพิ่งไปโอนห้องมานี่
ไปโอนห้องมาวันนี้ครับ
ใช่ เลขอะไรฮะ
ไปแทงกันได้เลย เลขห้อง
อะไร
แปดแปดแปด
เออ
แปดแปดแปดจริงๆ
จริงเหรอ เลขที่เหรอ
ครับ
โห
เออก็ไม่รู้อ่ะเพิ่งรู้ตอนที่ไปโอนว่าอ๋อแปดแปดแปด
แปดแปดแปดเหรอ
แปด
พ่อไปโรงพยาบาลมาที่พ่อนอน
เลขห้อง
โรงพยาบาลเอาไหมห้องห้องห้องโรงพยาบาล
อ่ะฮะ
ค่ะ
แปดเจ็ดเก้า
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 ชั้นแปดอะห้องเจ็ดสิบเก้าอะแปดเจ็ดเก้า
อืม
เลขเก้าเหรอแม่เหรอ
ทำไมฮะแม่
แม่บอกเลขเก้าแม่บอกเลขเก้า
อ๋อ
เออแปดเจ็ดเก้า
เลขเก้ามา
ไม่รู้นะจะเชื่อสำนักไหนก็แล้วแต่คนนะ
<laughs>
ไม่รู้นะ
แปดแปดแปด
แต่ห้องก็ได้แปดแปดแปดไอ้ไม่เออห้องแปดแปดแปด
เลขนี้เลยใช่ไหมแปดแปดแปดว้าว
แปดเลขนี้เลยแปดแปดแปด
นี่ไงคนนี้บอกสามแปดก็ลั่นทุ่ง
สามแปดออกไปแล้วนี่
ลั่นทุ่งบอกสามแปดออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
แปดสามยี่สิบสี่
ลุงทิพย์บอกแปดแปดกับเจ็ดเก้า ไอ้เมมโมรี่บอกแปดแปดเลขอั้นอีกแล้ว
เก้า อุ้ยจริงเหรอ
ก็อันทุกเลขอ่ะ
มึงอย่าไปอั้นเลยมึงเชื่อกูมึงไปปล่อยไปเถอะ
ไม่ใช่ขี้จะได้อันกันได้
<laughs> ต้องกลับไหมคะพ่อปู่แปดแปดแปด
กลับที่มึงกลับมึงเต็งโต๊ดเลยมึงเชื่อกู
กลับดิ เออ หาแปลกๆแปดแปดแปดก็ต้องกลับอยู่แล้ว
เต็งโต๊ดใช่เต็งโต๊ด
แปดเจ็ดเก้าไม่ออกโดนใครฮะ
ไม่ออกก็ไม่โดนสิ
เออ
ถ้าออกสิโดน
อืม
ไม่ออกเรียกไม่โดนนี่เดี๋ยวก่อนทูกูทูบีทูไอ้นายแต้วบอกว่าเป็นไรไปนอนโรงพยาบาลกูเล่าไปแต่แรกไอ้แต้ว
<laughs> อันนี้คนรู้จักกัน
บอกว่า
<laughs> เดี๋ยวทุกคนตกใจ
เป็นลำไส้อักเสบเป็นลำไส้ลำไส้อะไร ลำไส้ใหญ่อ่ะ
อืม
มันอักเสบมันเหมือนแบบลำไส้มันจะมีเหมือนแบบไส้ติ่งอ่ะแต่มันอยู่ข้างนี้
อืม
เออ
งวดที่แล้วอั้นเป็นสิบตัวใช่
นี่คนบอกว่าไม่เอาแล้วไอ้ขอไอ้สองพ่อลูกเนี่ย
ไม่รู้เลยไม่รู้
เอาเอา เอาของพี่เปาเนี่ยสำนักเปา
โหนี่หนูหนูในแต่ละวันนะที่หนูหลับหนูฝันทุกวันนะ
ทำไมฝันว่าอะไร
อืม
ฝันแบบเห็นเลขบ้างฝันแบบเรื่องราวนั่นนี่บ้างอะไรเงี้ยแบบจดเลข
เรื่องราวมันแทงมายากว่ะพ่อว่า
ใช่
บางครั้งบางครั้งบางครั้งเราแบบว่าในฝันเปิดประตูเห็นเลขอะไรเงี้ย
เลขอะไรเลขนะ เออ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
ไม่เคยบอกกันบ้างเลย
แต่ว่าก็จดไม่ทันตื่นมาลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังเออจะเอาปากกาปากกา
เฮีย นี่แม่งถ้า พอสนิทสนิทแล้วบอก
เออ
เราจะมีเหี้ย
เดี๋ยววันหลังจะหากระดาษปากกาไว้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็
เออ
ลืมไงพอลืมตามมันก็ลืมเลยไง
ลืม แค่เพราะเพราะในในฝันในฝันแบบคืนหนึ่งฝันสามสี่เรื่องอะไรเงี้ย
ไม่อันเลขเนี่ยไอ้เรื่องอื่นไม่เอาอันเลขสิ
เลขเหรอ
เออ
ล่าสุดอะล่าสุดมันอะไรสักอย่างฝันแล้วก็เห็นเลขแบบหกห้าอะไรอย่างงี้
เอานี้เพราะว่าจำได้ดิ
เออ
มันผ่านๆนะพ่อตังหงิดตังหงิด
มันเราทำอะไรถึงได้ ตังหงิดตังหงิดใช่แค่ขี้แล้วปวดตรงขี้ตังหงิดตังหงิดทำไมทำไมนอนอยู่แล้วไง
นอนอยู่ไม่ไม่รู้ว่าเรื่องไหนแต่จำได้ว่าเลขหกห้า
อ่า เออ
แค่นั้นเลยเหรอ
น่าจะใช่อืม
เอาแล้ววะ
เดี๋ยวก็รู้
มีบ้านขายรถมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
อืม
แล้วแต่มึงนะแล้วแต่นะ เปาอายุเท่าไหร่ลูก
แล้วแต่
ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปด
มีบ้านใครบ้านใคร
น้องเปาตื่นมาส่งไลน์ให้ตัวเองก่อนสิ
ก็ลืมไง
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่เห็นเอิร์ธละเมอเลยนะแบบกะว่า
ที่อยากรู้ได้ไง
กะว่าถ้าเกิดเอิร์ธละเมอแบบจะจะขอหวยอะไรอย่างงี้
ที่ก็จะหลับหลับลึก
เชื่อถือคอหวยไง
อืมจะขอหวยฮะเขาบอกว่าให้หันหลังแล้วก็คุยกันขอหวย
เหรอ
อืม มีพี่บอกมา
โอเคประมาณนี้ครับ
เฮ้ยนี่นะคนนี้บอกแปดแปดมันอั้นนะจัดแปดเจ็ดแปดเก้าแทน
ฮะ
อ้าว
แล้วแต่คุณนะผมบอกว่าผมมันคือเลขผมนะมันเดี๋ยวก็จะหาว่าผมมา
เออ
ก็อยากรู้กันก็บอก
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไม่ถูกแล้ว
หกห้าเจ็ดเก้าแปดเก้าแปดแปดเบอร์ดังเอ้า
คนนี้น่าสงสารมากคุณ Happiness เนี่ยนะ
ทำไมครับ
อืม
เนี่ยคือล่าสุดนี่เลย Happiness
อืม
ฝันว่านอนไม่หลับ
โอ้
โคตรเหนื่อยอ่ะ
อันนี้ไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เหนื่อยนะเนี่ยฝันว่านอนไม่หลับอ่ะ
ฝันว่านอนไม่หลับเลย
อ๋อทรมาน
นี่มันตรงตรงข้ามกับพ่อนะ
เออ แล้วในฝันมันจะเป็นยังไง
พ่อฝันว่าอะไร
พ่อฝันว่าฝันเนี่ยโอ้โห
ฝันว่าฝัน
โอ้โห
ฝันว่านอนว่าฝัน
ลึก
Inception
ในเออฝันว่าฝันอยู่
ฝันในฝัน
ฝันว่าฝันอยู่พ่อ
โอ้เจ๋งว่ะ
อืม
แม่งเหลือแดกเลย
Inception นะเนี่ย
อืม
ใช่ ฝันว่าฝัน
แต่ฝันว่านอนไม่หลับนี่ยังไง
มันจะเหนื่อยนะเอิร์ธ
อืม
ฝันว่าแบบเนี่ยกูนอนไม่หลับเลยแต่กูง่วงชิบหายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่กูหลับอยู่เนี่ยตอนนี้โอ้โหแม่ง
อืม
เออ
Inception นิดหน่อยเหมือนกันนะนั่นน่ะ
แล้วฝันว่าวิ่งเนี่ยตื่นมาเหงื่อท่วม
เออ
อืม
พอน้องเอิร์ธบอกแปดแปดแปดมีรถมาเลยค่ะคืออะไรวะ
ฮะ
มีรถคืออะไร
รถรถตำรวจ
<laughs>
เดี๋ยว
หวอมา
เอาคนนี้ก็
ถ้าถูกจริงต้องไปแก้บนที่ไหนคะ
<laughs> มากินร้านหลานกลมกิ๊ก
ถ้าถูก ใช่ใช่ใช่
มาแก้บนได้นะครับมาที่ร้านเราแล้วก็สั่งโปรนะครับ
นะ สั่ง อืมสั่งเยอะๆ
ใช่ จะถือว่าเป็นการแก้บน
เอิร์ธให้แปดแปดเปล่าอายุสองแปดน่าคิดอ่าอะไรก็ตีเป็นเลข
<laughs>
เออ
ได้
เออแปดแปดแปด
อ่ะวันนี้เมื่อเช้านี้ก็ตดแปดแปดแปดเนี่ย ก็ได้
<laughs>
ก็ได้ตีเป็นเลข
โอเคเอาละเดี๋ยววันพฤหัสหน้านะวันนี้เราดูแค่นี้พอ
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคครั้งหน้าเจอกันทาง
อย่าลืมนะครับ
YouTube
กด
Subscribe ไปแล้วกดกระดิ่งด้วยเวลาเวลามันมามันจะ
อะไรวะ subscribe ตรงนี้นะ
นี
มันจะโชว์ใช่ไหมเอ่อ
กด subscribe แล้วก็
กด subscribe ให้ด้วย
กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ ครั้งหน้าเจอกันมันก็จะเด้งขึ้นมาอะไรอย่างนี้จำง่าย
อือฮึ
นะจ๊ะอ่าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Good night ค่ะ
แปดแปดแปดอย่าลืม